สวัสดีครับ ผมนายฉัตรชัย ภัทรเดชาวรโชค ม ห้าทับสิบ เลขที่ ยี่สิบ ครับ นี้จะมานำเสนอเรื่องการทำไนโตรเจนเหลว ไนโตรเจนเหลวคือไนโตรเจนในสถานะของเหลวที่เย็นจัดมาก อุณหภูมิต่ำถึงประมาณลบหนึ่งร้อยเก้าสิบหก องศาเซลเซียส การผลิตไนโตรเจนเหลวจะใช้วิธีที่เรียกว่าการกลั่นลำดับส่วนของอากาศ โดยจะทำการอัดอากาศให้เย็นและมีความดันสูง แล้วค่อยๆ แยกแก๊สไนโตรเจนออกมาให้กลั่นตัวกลายเป็นของเหลว การทำไนโตรเจนเหลว เริ่มโดยดูดไนโตรเจนเข้าเครื่องดูดอากาศ กำจัดสิ่งปนเปื้อน ผ่านสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ เพื่อกำจัดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็ผ่านเครื่องกรองแยกน้ำมันออกไป ต่อมาทำให้แห้งด้วยสารดูดความชื้น เช่น อะลูมินา หรือเซโอไลท์ ทีนี้ก็จะทำให้อากาศแห้ง มีอุณหภูมิถึงลบหนึ่งร้อยแปดสิบสาม องศาเซลเซียส พอถึงอุณหภูมินี้ออกซิเจนจะกลายเป็นของเหลวก่อน พออุณหภูมิถึงลบหนึ่งร้อยเก้าสิบหก องศาเซลเซียส ไนโตรเจนจะกลายเป็นของเหลว ส่วนแก๊สที่เหลืออยู่จะเหลือพวกแก๊สไฮโดรเจนและแก๊สเฉื่อย ไนโตรเจนเหลวมีประโยชน์มากๆ เช่น ใช้แช่แข็งอาหาร ยา หรือใช้ในการทดลองวิทยาศาสตร์ต่างๆ ขอบคุณครับ